สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่อง บิว เอ Channel ขอเสนอกันโซมิคาโตสื่อเจ้าดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาคว้าตัวดูซาน วลาโฮวิชกองหน้าของยูเวนตุสร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ กองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีเพิ่งย้ายมาค้าแข้งกับม้าลายเมื่อเดือนมกราคม โดยทำไป สิบเก้า ประตูกับ หก แอสซิสต์จาก สี่สิบหก เกม ถือว่าไม่มากนัก และมีช่วงเวลาที่โดนวิจารณ์เรื่องผลงานว่าไม่ได้ร้อนแรงเหมือนเมื่อตอนอยู่กับฟิออเรนติน่า ที่ผ่านมาสตาร์ทีมชาติเซอร์เบียมีข่าวในการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกับอาร์เซนอล แต่สุดท้ายเลือกค้าแข้งในอิตาลีต่อไป ล่าสุดก็มีชื่อของเชลซีเป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจด้วยเช่นกัน จากรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทเผยว่าปีศาจแดงที่กำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ และวางวลาโฮวิชเป็นหนึ่งในตัวเลือก ขณะที่สื่ออังกฤษรายงานว่าเอริค เทน ฮากมองเคนดาวยิงจากสเปอร์เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเขา ขณะเดียวกันบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นอีกทีมที่มีความสนใจด้วยเช่นกัน โดยทีมต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าที่วางใจได้หลังจากที่เสียโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ให้กับบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็สนใจในตัวกองหน้านะครับเป็นตัวเผื่อเลือกเผื่อขาดนะครับ เบอร์หนึ่งก็ยังเป็นแฮร์รี่เคนนะครับจากสเปอร์นะครับคนที่สองดูซาน วลาโฮวิชกองหน้าของยูเวนตุสนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ